ส่วนสถานการณ์โรคแอนแทรกนะคะที่คนเนี่ยไปติดเชื้อหลังจากที่ไปสัมผัสสัตว์ป่วยตอนนี้ในพื้นที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม1คนนะคะเป็นภรรยาของผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยจากนายแพทย์ณรงค์จันแก้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์โรคแอนแทรกในพื้นที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารหลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก1คนก็คือเป็นภรรยาของผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ทำให้ตัวเลขล่าสุดมีผู้ติดเชื้อรวมอยู่ที่4คนค่ะนายแพทย์ณรงค์บอกด้วยนะคะว่าจากการติดตามผู้ติดเชื้อทั้ง4คนมีข้อน่าสังเกตว่าทั้งหมดมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆตามมือทำให้เชื้อมันเล็ดลอดเข้าไปในร่างกายได้โดยหญิงรายล่าสุดในระหว่างนำเนื้อวัวไปปรุงอาหารปรากฏว่าถูกมีดบาดมือก็เลยคาดว่าเชื้อจะเข้าทางบาดแผลนี้ล่ะค่ะส่วนผู้สัมผัสสิ้นสุดระยะเวลาเฝ้าระวังโรคไปแล้วมีทั้งหมด538 คนเหลืออีก98 คนจะพ้นระยะเฝ้าระวังโรคในวันนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าพ้นระยะโรคแล้วค่ะแต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้ย้ำว่าต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องจนครบ60 วันซึ่งจะเน้นให้กลุ่มดังกล่าวเนี่ยโดยอาการที่ต้องสังเกตนะคะอย่างเช่น มีผื่นสีดำที่มือ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหายใจไม่อิ่มมีอาการไอเป็นต้นใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะสังเกตอาการตัวเองดู
ครับ
ส่วนจังหวัดข้างเคียงก็คืออำนาจเจริญกาฬสินธุ์ยังต้องเฝ้าระวังในแง่ของการนำเนื้อจากพื้นที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารไปรับประทานนะคะเนื่องจากว่าอาจนำเนื้อจากงานบุญช่วงวันเดียวกันไปรับประทานซึ่งก็ได้มีการประสานติดตามเฝ้าระวังแล้วนะคะเป็นโรคที่ คนเนี่ยไปสัมผัสสัตว์ป่วยแล้วก็เอาพวกเนื้อสัตว์ที่เขาป่วยเนี่ยมารับประทานแล้วก็ติดเชื้อเข้าไป
ครับ